สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการรักเมืองไทยจะเป็นตอนที่2ของหัวข้อที่พูดไว้เมื่อครั้งที่แล้วก็คือการศึกษาความเชื่อและก็ความเคารพ เราได้พูดกันถึงเรื่องข้อดีข้อเสียของวัฒนธรรมประจำชาติของคนไทยได้พูดถึง ข้อเสียของเรื่องการคลุมถุงชนหรือความจำเป็นในยุคนั้นนะครับวันนี้เราจะคุยกันต่อครับ คราวที่แล้วนี่มีประเด็นที่ อยากจะ พูดต่อนะครับก็คือเรื่องของที่ผมจุดประเด็นไว้ว่า ความ ประนีประนอมของสังคมไทยเนี่ยคือการแค่ซุกปัญหาไว้ใต้พรมหรือไม่ เดี๋ยวคุยกันต่อครับพักสักครู่
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ยินดีต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านรองศาสตราจารย์ดร.มูฮัมหมัดอิลยาส หญ้าปลังจากรามคำแหงสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
คราวที่แล้วอาจารย์หมายเหตุนอกรายการหลังจากที่เราบันทึกเทปเสร็จบอกว่าอยาก ให้ความเห็นเรื่องซุกไว้ใต้พรมนะครับผมทวนนิดหนึ่งว่าซุกไว้ใต้พรมผมสะท้อน วัฒนธรรมของสังคมไทยด้านหนึ่งคือไม่แตกหัก แต่ด้านหนึ่งก็คือปัญหาไม่ได้ถูกแก้ไขและบางครั้งก็กลายเป็นคำพังเพยที่บอกว่าความแค้น10 ปีไม่สายเชิญอาจารย์ครับ
ครับผมคิดว่าเรา อาจจะต้องทำความเข้าใจเรื่องนี้สักนิดนะครับก็คือว่าการประนีประนอมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้แก้ไขปัญหาครับ
ครับ ครับ
การประนีประนอมหมายความว่า สมมุติว่าความต้องการของเราเนี่ยมัน10นะครับ
อืม
เราอาจจะต้องลดความต้องการลงไปหน่อยนะครับ
อืม
ให้เหลือ สัก8นะครับ
อืมอืม
หรือสัก7 ของคนอื่นเนี่ยเขาก็สัก10เขาก็อาจจะลดเหลือลงไปเหมือนกันนะ
อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ความต้องการของเราเนี่ยมัน แน่นอนนะครับต่างคนต่างก็ต้องการผลประโยชน์ให้มีมากที่สุดให้ได้มากที่สุดนะครับตามความต้องการของตัวเองของกลุ่มตัวเองของชุมชนครอบครัวหรือว่าผลประโยชน์กลุ่มผลประโยชน์
ครับ อืม
แต่ว่าถ้าหากว่าเรา มุ่งเน้นที่จะต้องการความต้องการตัวเองผมคิดว่า อันเนี้ย มันจะทำให้เกิดความขัดแย้งเพราะฉะนั้นการประนีประนอมหมายความว่าเราลดความต้องการลง ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่ได้แก้ไขปัญหานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
การซุกปัญหาไว้ใต้พรมหมายความว่าเราไม่ได้พูดถึงปัญหาเลยนะครับ
ครับ
ขณะเดียวกันเราก็จับมือโดยที่ไม่พูดถึงปัญหา
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนนะเรื่องนี้มันเรื่องที่ไม่ได้อยู่แล้วครับเป็นอะไรที่
ครับ
ปัญหาเมื่อมันมีมากๆมันก็ระเบิดขึ้นมา และที่สำคัญก็คือว่าเวลาเราพูดถึงไอ้คำสอนต่างๆหรือว่าคำพังเพยต่างๆที่มันมีมาตั้งแต่เดิมนะครับหรืออาจจะเป็นคำสุภาษิตสอนหญิงสอนชายนะหรือว่าอะไรต่างๆในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนในอดีตที่เขาคิดขึ้นมานะครับ
ครับ อืมอืม อืม อืม ครับ
ซึ่งอาจจะเหมาะสำหรับสังคมในสมัยนั้น
ครับ
นะครับแต่ว่าเมื่อมันสังคมเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย แน่นอนนะครับคำพังเพยหรืออะไรต่างๆมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงไปด้วยนะฮะ
ครับ
คือสังคมมนุษย์เนี่ยมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเราไม่สามารถที่จะใช้หลักการเดิมๆหรือว่าสุภาษิตเดิมๆมาได้อยู่แล้วอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นเรื่องของความแค้น10
ครับ ครับ ครับ
ปียังไม่สาย
ครับ
ซึ่งพวกเราก็ดูหนังจีนกันนะอาจารย์ไม่ทราบว่าเป็นแฟนหนังจีนหรือเปล่าผมหนึ่งละที่เป็นแฟนในอดีตนะ
อา ครับ
หนังจีนก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ความแค้น10 ปียังไม่สายจริงๆแล้วเนี่ย ไอ้เรื่องความแค้น10 ปีไม่สายเนี่ยมันมีนัยยะทางการเมืองที่มันมาพร้อมกับหนังจีนในอดีตที่ว่าจีนเนี่ยก็ถูกญี่ปุ่นจัดการนะครับในสงครามหลายๆครั้ง
อืม ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็มันก็มีคำสอนนะครับที่ให้คนจีนไม่ลืมความแค้นนี้เพื่อที่จะ
อืมอืม
ต้องการปลดแอกจากญี่ปุ่นเลยเหล่านี้เป็นต้นนี้ก็มีคำอธิบายเยอะนะครับ
อืม อืมอืม ใช่ครับใช่
ผมถึงบอกว่าสุภาษิตต่างๆหรือว่าคำพังเพยต่างๆมันเกิดขึ้นจากบริบททางการเมืองทางสังคมในขณะนั้นนะครับมันจะมาใช้ทั้งโลกไม่ได้
ครับ
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งมันไม่เหมือนกับคำสอนทางศาสนาที่มัน timeless timeless แปลว่ามันไม่มีเวลามันเป็นจริงตลอดอย่างเช่นการให้อภัย
อืม ครับ
อย่างเช่นความเมตตา
อืม
เช่นความยุติธรรมเหล่านี้
อืม อืม
เมื่อ 10,000 ปีที่แล้วนะฆ่าคนมันก็ผิดนะมัน
อืมอืม
10,000 ปีถัดมามันก็ผิดนะมันเพราะอะไรเพราะการฆ่าคนมันไม่ถูกต้อง
อืมอืม ครับครับ
นะฮะอันนี้นี่เรียกว่า timeless ไอ้สิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของศาสนาที่โดยปกติคำสอนของศาสนาเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับเวลาเพราะฉะนั้นทำไงนะครับที่เราเป็นสังคม
ครับ ครับ ครับ
สังคมพุทธสังคม ที่เราบอกว่าเราเป็นสังคมที่มีความเมตตานะครับเราจะบูรณาการ คำสอนเหล่านี้ผมคิดว่า
อืม
ช่วงหลังเนี่ยดูเหมือนว่าพวกสุภาษิตคำพังเพยอะไรต่างๆเนี่ยที่มันมาจากทางพุทธเนี่ยหรือทางศาสนาเนี่ยมันไม่ค่อยจะเกิดขึ้น
อืม อืม
นะ
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่า คือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ได้มีการประยุกต์ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ
ครับ ครับครับ
ไม่ได้มีการประยุกต์หรือเปล่าเพราะฉะนั้นทำไงเราได้ประยุกต์ไอ้คำสอนเหล่านี้ไอ้ที่สำคัญเนี่ยอย่างเช่นอาจารย์ก็เคยได้ยินนะครับเรื่องรักวัวให้ผูกรักลูก
อืม อืม ครับ อืมอืม
ใช่ไหม คือคำสอนเนี่ยมันเป็นคำสอนที่อาจจะใช้ได้ในอดีตแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยการสอนหนังสือการฝึกอบรมเด็กเนี่ยมันต้องใช้เหตุใช้ผลนะครับ
อืม ครับ
ถ้าเราใช้ความรุนแรงเนี่ยมันมีผลงานวิจัยเยอะมากครับที่ชี้ให้เห็นว่าเด็กที่
อืม อืม
ได้รับการสั่งสอนหรือว่าอยู่ในโรงเรียนที่ครูใช้ความรุนแรงกับเด็กนะความรุนแรงในที่นี้ไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของทางกายภาพเท่านั้นทางคำพูดด้วยนะครับ
อืม
เด็กก็จะเติบโตมาเป็นเด็กที่มีความรุนแรงฝังอยู่ในใจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเขาคิดจะแก้ไขปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะใช้ความรุนแรงไว้ก่อนอย่างเช่นนะ ต้องการตัดถนนใช่ไหม
อืม
ต้องการตัดถนนเขาก็เห็น มีป่ามีภูเขาอะไรต่างๆเขาก็ตัดต้นไม้หมดอ่ะพวกนี้
อืมอืมอืม
นี่คือความรุนแรงไม่ได้ว่าเขาไปแค่ไปฆ่าคนอื่นหรือไปใช้ความรุนแรงกับคนอื่นเท่านั้นนะแต่ว่าหมายความว่าวิธีคิดของตัวเองเนี่ย
ครับ ครับ อืมอืม
อันดับแรกที่จะทำเลยก็คือทำลาย
ครับ
นะฮะเราจะเห็นว่าในต่างประเทศนะฮะเวลาเขาจะตัดถนนอะไรเนี่ยเขาพยายามที่จะหลีกภูเขาพยายามที่จะหลีกต้นไม้อะไรเงี้ยนะแต่ของเราไม่ฮะ
ครับ
นะครับเห็นต้นไม้เห็นอะไรก็คือเราไปตรงเลยซัดตรงเลย
อืม อืมอืม
นะและทำลายหมดเลย เพราะฉะนั้นในทุกวิธีการของเราในปัจจุบันเนี่ย
อืม
เวลาเราคิดที่จะแก้ไขปัญหาคิดที่จะอะไรต่างๆเนี่ยเราเอา ความง่ายเข้าว่าความง่ายก็คือการใช้ความรุนแรง
อืม ครับ
นะครับการใช้กำลังมันง่ายเห็นผลเร็วแต่ว่า
ครับ
ผลท้ายสุดอย่างเช่นการตีเด็กเนี่ยการตีเด็กเนี่ยมันง่ายครับในการที่จะปราบเด็กให้มันอยู่นิ่งเฉย
ครับ อืมอืม
ปุ๊บเดียวนะ ตีปั๊บปุ๊บเดียวเด็กนิ่งเฉยทันทีแต่ว่าในระยะยาวเนี่ยแน่นอนนะมันทำให้
อืม ครับ
สภาพร่างกายสภาพจิตใจของเด็กเนี่ย มันเสียหายไปครับ
ครับ ผมขออนุญาตย้อนไปนิดหนึ่งนะครับเราได้ คุยกันถึงเรื่อง <coughs> คำพังเพยเนี่ย กรณีที่บอกว่าซุกขยะไว้ใต้พรมเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ใช่คำพังเพยของไทยเพราะบ้านเราไม่ได้ใช้พรมนะแต่โอเคมันก็มีความหมายล่ะ
ครับ
แต่ความหมายที่ผมต้องคิดต่อไปแล้วยังมีอีกคำพังเพยหนึ่งนะ ที่ถูกสอนมาแต่เด็กๆว่าเวลาโกรธเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจให้นับ1 ถึง 10นะครับไม่รู้มาจากฝรั่งหรือยังไงก็แล้วแต่นะ เพราะฉะนั้น เรื่อง เมื่อเกิดปัญหาเนี่ย นะครับแล้วเอาไปซุกไว้ก่อนไม่ได้จบแค่นั้นนะครับนับ1 ถึง 10ให้จิตใจเย็นลงแล้วค่อยไปแก้ปัญหานั้นในบรรยากาศการประชุมอาจารย์เจอบ่อย นะเดี๋ยวนี้ศัพท์นี้รู้สึกใช้กันบ่อยที่ใช้คำว่าแขวนไว้ก่อน
ครับ
นะฮะแขวนไว้ก่อนไม่ใช่ซุกไว้ใต้พรมแล้วก็ปล่อยมันไว้แล้วอีกสัก10 ปีค่อยมาชำระแต่ เขาไปหาทางที่จะแก้ไขเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี่นะอาจารย์อยู่ที่การใช้ ปัญญา ที่ถูกกำกับด้วยสติ นะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องของความใจกว้างนั่นแหละครับ นะฮะ จุดอ่อนของมนุษย์ที่ผมเจอได้ด้วยตัวเองก็คือ <coughs> บางครั้งเมื่อเกิดปัญหาเนี่ย จิตสำนึกของเราหรือความเข้าใจของเรามันถูกเปลี่ยนนะ จากเดิมที่จะแก้ปัญหานะมันกลับกลายเป็นเฮ้ยถ้าฉันตามนายเนี่ยฉันแพ้นายเพราะฉะนั้น ประเด็นกลายเป็นเรื่องเอาแพ้เอาชนะกันแล้วนี่เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าเราต้องคิดกันให้รอบคอบสำหรับสิ่งที่เราจะต้องเจอกันในข้างหน้า ผมขออนุญาตยกครับเชิญครับอาจารย์
นิดนึงครับอาจารย์ ผมคิดว่าอันหนึ่งเลยที่เราควรจะบรรจุไว้ในหลักสูตร
ครับ
ของนักเรียนนักศึกษาเลยก็คือเรื่องของ ทักษะนะครับทักษะในการสื่อสารในการเจรจาเพื่อแก้ไขปัญหาความขัดแย้ง
อืม อืม ครับ
เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องนี้เรื่องการแขวนไว้ก่อน
ครับ
การแขวนไว้ก่อนนี่ก็เป็น เทคนิควิธีการนะครับในเวลาที่เรามีความขัดแย้งกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะตกลงกันได้เราก็แขวนไว้แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปหากลไกต่างๆในการเจรจาสันติภาพในการเจรจาสันติสุขนะครับระหว่างคู่ขัดแย้งอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีน่าศึกษามากครับผมลองไปอ่านดูเวลาทางฝ่ายรัฐบาลก็เจรจากับฝ่ายแบ่งแยกดินแดนบ้างฝ่าย
อืม อืม อืมอืม อืม อืม อืม
ก่อการร้ายบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะแบบ ในประเด็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันไม่สามารถที่จะตกลงกันได้เนี่ยนะ เขาก็ไปหากลไกอย่างอื่น
อืมอืม
ให้มาตกลงอีกอันเลยคือที่อาจารย์เคยคิดว่าคงจะติดตามก็คือการเจรจาในเรื่องของการลดภาษีศุลกากรที่เรียกว่าแกตในอดีตนะ
ครับครับครับ
แล้วกลายมาเป็น องค์กรการค้าโลกหรือ WTO วันก่อน
ครับ
ดร.สุภชัยพานิชภักดิ์นะครับซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการ
อืม อืม
WTO ก็มาบรรยายที่รามคำแหงนะ
ครับ อืม
ท่านก็เล่าให้ฟังว่าโอ้ยการเจรจานี่มันบางทีนะ ทั้งคืนไม่ได้นอนกันนะฮะ
<laughs>
สนุกมากครับที่ท่าน
ครับสนุกครับ
แล้วมีกลไกต่างๆผมคิดว่าไอ้กลไกเหล่านี้เราน่าจะมาสอนกันในระดับโรงเรียนนะครับเพื่อทำให้นักเรียนเนี่ยเขาได้มีทักษะในการที่จะไม่ใช้ความรุนแรงแต่ว่า
อืม อืม ครับ ครับ
ใช้ทักษะการสื่อสารการเจรจาการ
อืม
กลไกต่างๆนะเราเห็นว่าในปัจจุบันปัญหาอย่างหนึ่งในโรงเรียนในการศึกษาก็คือการบูลลี่หรือการอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันเกิดจากการที่เด็กไม่มี
อืม
กลไกอื่นในการแก้ไขปัญหา นะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เรื่องสำคัญครับที่เราเห็นว่าในปัจจุบันในโรงเรียนเนี่ยเวลา
ครับ
นักเรียนนักศึกษาเนี่ยมีประเด็นปัญหาอะไรเขาก็จะประท้วงอย่างรุนแรงหรืออย่างอะไรต่างแต่เพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่มีกลไกอื่นๆที่ทำให้เขา
อืม อืม อืมอืม อืม
ไปเจรจาได้ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญครับ
อืม ครับ ขออนุญาตกลับมาประเด็นที่ค้างไว้ตั้งแต่ครั้งที่แล้วนะครับ พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างอาจารย์กับศิษย์นะในบรรยากาศของการ ศึกษา ปัจจุบันนี้เราได้เห็นว่าเด็กๆเนี่ยนะฮะมีโอกาสที่จะ หาความรู้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะในห้องเรียน เพราะฉะนั้นถ้าผมจะเปรียบเทียบ เรื่องต่อไปนี้ว่าก็เหมือนกับน้ำที่อยู่ในหม้อต้ม ความร้อนแหล่งความร้อนเนี่ยไม่ได้มาจากอาจารย์อย่างเดียวนะครับมาจากสารพัดนี่เพราะฉะนั้นความร้อนของอุณหภูมิของน้ำก็จะสะสมมากขึ้น อาจารย์เหมือนฝาอยู่ข้างบน ไม่มีฝาก็ไม่ได้ นะครับความจำเป็นต้องมีฝาแต่คราวนี้ฝา จะ แก้ปัญหาอย่างไงจะปิดกั้นไว้อย่างเดิมในอดีตนะฮะ ก็ไม่ได้จะปล่อยเลยไม่ต้องเองจะคิดยังไงก็เรื่องของนายฉันไม่เกี่ยวนะฮะรับค่าสอนไปก็ไม่ได้อาจารย์มองว่าการปรับตัวของทั้งสองด้านเนี่ย ฝาหม้อกับตัวน้ำเนี่ยมันจะออกมาในรูปไหนครับ
ในทางการเรียนการสอนเนี่ยครับ แน่นอนปัญหาเนี่ย มันมีทางแก้ก็คือระเบียบวิธีนะครับเราเรียกว่า จะคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับนักศึกษานักเรียนนักศึกษาจะคิดยังไงก็แล้วแต่และยิ่งคิดเสรีภาพเท่าไหร่ยิ่งดีแต่ว่า มันมีระเบียบวิธีในการที่จะให้ได้มาซึ่งคำตอบหรือว่าการถกเถียงหรือเหตุผล
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการศึกษาเศรษฐศาสตร์ก็มีระเบียบวิธีของเศรษฐศาสตร์การศึกษารัฐศาสตร์มีระเบียบวิธีของรัฐศาสตร์การศึกษาวิทยาศาสตร์ก็มีระเบียบวิธีของวิทยาศาสตร์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเรา เดินตามระเบียบวิธีนะครับ การคิดเนี่ยมันก็จะเป็นระบบมากยิ่งขึ้นไม่ว่าเราจะ ใช้ความคิดเสรีได้ขนาดไหนเนี่ยยิ่งเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ว่ามันมีคล้ายๆว่ามันมีกรอบมันมี หลักไว้ให้เราได้เดินนะครับไปอย่างถูกต้องไม่สเปะสปะอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับหมายความว่านักเรียนในโรงเรียนเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าหากว่านักเรียนเขาเราสอนหลักการให้เขาในเรื่องของความคิด
อืมอืมอืม
ระเบียบวิธีเนี่ยแต่ที่ผ่านมาเราไม่ได้สอนระเบียบวิธีเราสอนผลเลย
อืม อืมอืม
ว่าผลมันอย่างนี้นะ
อืมอืม
เราก็สอนผลแต่ว่า
อืม
การให้ได้มาซึ่งผลเนี่ยนะหรือกระบวนการให้ได้มาซึ่งผลที่เราทางวิชาการเราเรียกว่าระเบียบวิธีเนี่ยเราไม่ได้สอนกัน
อืม อืม อืม
อันนี้ครับที่เราจำเป็นจะต้องมีให้มันเกิดขึ้นครับ
ครับ ผมขออนุญาตยกประสบการณ์ของ สถาบันหรือระบบการศึกษาของทหาร นะฮะ คงจะ เห็นภาพเลย โรงเรียนเสนาธิการทหารบกเนี่ยซึ่งเป็นแหล่งตักกศิลาของทหารเนี่ยผมเข้ารับการศึกษา แล้วก็อยู่ในระบอบแบบเก่าครับ เราจะมีปัญหาอันหนึ่งที่เรียกว่าปัญหาการแก้ปัญหาทางยุทธวิธี เขาก็จะให้โจทย์มาว่าข้าศึกเข้าทางโน้นทางนี้เราวางกำลังอย่างนี้มีกำลังอย่างนี้แล้วก็ให้พวกเราคิดว่าเราจะแก้ปัญหาอย่างไร ด้วยความคุ้นเคยต่อระบอบการศึกษาแบบคลุมถุงชน นักเรียนพวกผมเนี่ยก็จะมุ่งคิดว่าอาจารย์เขา ที่เรียกว่าธงอะ อาจารย์เขามีคำตอบอยู่ตรงไหนไปหาให้ได้แล้วตอบให้ชนธงเราจะได้คะแนน ขออภัยอย่าคิดว่าผมยกย่องเลยผมไม่เห็นด้วยกับวิธีนี้ ผมคิดของผมว่า ถ้าเราออกไปรบกับข้าศึกเนี่ยมันไม่ใช่ตอบแบบข้อสอบนะ ข้าศึกมันก็คิดเป็นอ่ะเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องถูกเรื่องผิด สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นแล้วผมทำก็คือผมไม่สนใจธงของอาจารย์ แล้วผมก็คิดโดยหลักการจากที่เรียนมา แต่ผมมีวิธีการที่นิ่มนวลที่ไม่ไปหักหานกับอาจารย์ ผมประสบความสำเร็จในการศึกษา ได้รับการยอมรับแล้วก็ผมก็เรียนหนังสืออย่างมีความสุข ผู้ควบคุมรายการเมื่อกี้ที่บอกว่าเราหมดเวลาเดี๋ยวเรามาต่อกันครับอันสิ่งที่ประสบการณ์จากโรงเรียนทหารของผมเนี่ย อาจารย์เคยเจอบ้างไหมแล้วคิดอย่างไรเดี๋ยวกลับมาครับ
สิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
คุณมีพัสดุตกค้าง เอ๊ะ ชวนลงทุนน้อยกำไรสูง เอ๊ะ ผนึกพลังร่วมใจ ต้านภัยไซเบอร์ ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอน รู้ทันกลโกง เสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านภัยอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายนะครับมีเวลาไม่มากนักผมขออนุญาตสรุปอย่างนี้แล้วกันว่า การที่ผมไม่เอาตัวไปขึ้นกับอาจารย์ ด้วยวิธีการต่างๆแล้วผมบอกผมมีวิธีการของผม ผมได้รับคะแนนอย่างดีเลยนะครับอาจารย์ก็ไม่โกรธผม เพราะว่าผมไม่เชื่ออาจารย์แต่ผมเคารพอาจารย์เพราะนั้นคำถามที่ผมทิ้งไว้ตั้งแต่คราวที่แล้วว่า ไม่เชื่อ ก็ต้องไม่เคารพหรือไม่เชิญครับ
โอ้เป็นประเด็นที่ดีครับ เราทำอย่างไรที่จะให้ ฝึกนะครับให้ คนรุ่นใหม่นะครับ มีความคิดในลักษณะนี้ก็คือว่าเขาอาจจะไม่เชื่อ นะครับในสิ่งที่เคยสอนกันมาหรือว่าในสิ่งที่เป็นที่เราเรียกว่า อำนาจสถาปนานะครับที่เคย
ครับ
จัดตั้งเอาไว้อะไรเงี้ยนะฮะแต่ว่าทำอย่างไรให้มันมีความเคารพด้วยนะ การสื่อสารการพูดเนี่ย หรือว่า เราเรียกว่ามารยาทในเรื่องของทางวิชาการเนี่ยครับที่จะต้องเคารพ ความคิดเห็นอื่นๆด้วยเนี่ยเราผมคิดว่าอันนี้ก็เราก็ยังขาดในระบบการศึกษาของเรา เราอาจจะคิดว่า ความคิดแบบนี้เราไปสอนกันในระดับปริญญาโทปริญญาเอก ซึ่ง มันช้าไปแล้วครับอาจารย์
ครับ
ในระดับปริญญาโทปริญญาเอกแน่นอนเรามีการสอนในเรื่องพวกนี้นะฮะในวิชาต่างๆแฝงอยู่ในวิชาต่างๆแต่ว่า ในระบบชั้นประถมมัธยมเนี่ยเราไม่ได้สอนอาจจะคิดว่าเราค่อยเรียนกันตอน
อืม
อายุมากอะไรเงี้ยนะ
อืม
ซึ่งมันช้าไปครับมันช้าไป
ครับ
พูดอย่างนี้ก็คือเห็นด้วยกับอาจารย์นะครับว่า ต้อง มีวิธีการนะครับในการทำให้คนรุ่นใหม่เนี่ย แน่นอนฮะการไม่เชื่อสิ่งที่เขาเคยพูดกันมาเคยอะไรกันมาเนี่ยกาลามสูตรหลักกาลามสูตรนะครับไม่เชื่อในสิ่งที่อะไรล่ะ
อืม
ครูอาจารย์พูดไม่เชื่อในสิ่งที่เคยว่ากันมาอะไรเงี้ยนะฮะที่ว่ากันเนี่ยนะ
อืม อืมอืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ดีนะฮะแต่ว่าเราต้องเคารพ นะ ในความเห็นอื่นๆด้วยอันนี้จะทำยังไงอันนี้ก็เป็นโจทย์สำคัญที่เราจะต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาครับอาจารย์
ครับครับ เรื่องที่เราคุยกันแน่นอนครับว่ามันคง เราสองคนคงไม่มีความสามารถพอที่จะชี้ถูกชี้ผิดบอกทำอย่างนี้สินะครับแต่หลายเรื่องก็เป็นโจทย์หรือเหมือนงานวิทยานิพนธ์ผมเจอบ่อยนะครับ
ใช่
พออ่านจบแล้วตอนท้ายบอกแต่มีเรื่องที่ต้องค้นคว้าต่อ1 2 3 4 5นะฮะก็ไปค้นคว้า
เป็นโจทย์ร่วมกันครับอาจารย์เป็นโจทย์ร่วมกันของคนในสังคม
เป็นโจทย์เดียวกัน ครับ ก็หวังว่านะครับผมมีความรู้สึกอย่างนี้นะเมื่อมองสถานการณ์บ้านเมืองปัจจุบันเนี่ย เรากำลังอยู่ในยุคสำคัญ จะเรียกว่า transition period ยุคเปลี่ยนผ่าน ถ้าเราผ่านช่วงเวลา ของความ ยากลำบากไปได้โดยที่ไม่ต้องใช้วิธีการรุนแรงเนี่ยอนาคตบ้านเมืองเรา สวยงาม เราพร้อมทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมว่าหวังว่าสองครั้งที่เราคุยกันเนี่ยนะครับจะนำไปสู่ ข้อคิดนะครับ เราคงยังไม่มี วิธีการ1 2 3ที่จะบอกว่า how to นะคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่อยากจะบอกว่า เรารู้จักคิด แล้วเรามีความเชื่อแต่เราต้องไม่ประณามไม่เกลียดความคิดที่ไม่ตรงกับเราเชิญอาจารย์สรุปครับ
ครับอาจารย์สรุปได้ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วล่ะครับ ผมคิดว่า ระบบการศึกษาของเราในอนาคตเนี่ยนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมีรัฐบาลจะใครเข้ามาก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ครับ
ระบบการศึกษาของเราจะต้องปรับเปลี่ยนนะครับอาจารย์พูดถึงเรื่องของ transition period หรือว่าช่วงเปลี่ยนผ่านช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ย ต้องเป็นแน่นอนเราพูดถึงเวลาเราพูดถึงช่วงเปลี่ยนผ่านเรามักคิดถึงการเมืองนะครับ ซึ่งการเมืองเป็นเพียงแค่ มิติหนึ่งเท่านั้นนะครับ
ครับ
มิติที่สำคัญที่สุดก็คือการศึกษาครับ
ครับ
การเมืองจะเปลี่ยนไปยังไงถ้าหากว่าการศึกษาเราตามไม่ทันเราได้คนที่มัน อย่างที่เราพูดในตอนต้นว่าไม่ได้เคารพความคิดเห็นที่แตกต่างไม่ได้มีขันติธรรมเนี่ยมันก็เปลี่ยนผ่านไปไหนไม่ได้เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึงการเปลี่ยนผ่านหมายถึงว่าการศึกษาเราต้องเปลี่ยนผ่านด้วยโดยการสอนหรือว่ามีหลักสูตรหรือว่าเราต้องคิดกันนะเป็นจุดร่วมกันในการที่จะสร้าง
ครับ
เด็กของเราเนี่ยให้มีความคิด มีความขันติธรรมเคารพในความเห็นแตกต่างขณะเดียวกันเนี่ย ไม่มี skill ในการที่จะสื่อสารประนีประนอมครับครับอาจารย์ครับ
ครับ ครับ ขออนุญาตปิดท้ายด้วยโควตนะครับคำคมที่ผมชอบแล้วก็เอามาเตือนใจอยู่เสมอ นายไม่อ่านหนังสือ นายจะรู้อะไรของอาจารย์ศิลป์พีระศรี นะครับท่านผู้ชมครับไม่ว่าท่านจะอยู่ในวัยไหนนะครับ การศึกษาตลอดชีวิตไม่ใช่คำพูดหรูๆเราต้องศึกษาครับเดี๋ยวนี้ง่ายด้วยช่องทางการศึกษาง่ายเหลือเกินไม่จำเป็นต้องเดินไปห้องสมุดอยู่ที่บ้านแค่ปลายนิ้วก็จะมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับลาท่านผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ